สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่บักแตงค่ะพี่น้อง แค่นี้อีหลีค่ะ บ่มีหยังอย่างอื่นเลยค่ะ ผักก็จะมียอดกระถิน ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงค่ะพี่น้อง แตงแบบนี้ค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นแตงหยัง แตงกวา แตงกิ่ง แตงไทยนะคะพี่น้อง แต่แซ่บๆ ตำส้มแซ่บค่ะพี่น้อง สมัยอยู่บ้านแม่เคยปลูกอยู่ค่ะ เคยจำได้อยู่ค่ะ เมื่อสมัยอยู่บ้านนะคะพี่น้อง เอามาตำส้มแซ่บค่ะ มีความรู้สึกว่ามันกรอบค่ะ มาค่ะพี่น้อง อาจจะใส่ซ้อนด้วยค่ะ เพราะว่าตำบักแตงเนาะค่ะ จะได้ซดน้ำค่ะ สีสันเห็นในกล่องอาจจะดูเหมือนไม่เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง แต่เผ็ดค่ะ เผ็ดอีหลี จัดจ้านถึงใจค่ะ อากาศก็ร้อน เป็นแตงที่อร่อยจริงๆ หนีบ่พ้นข้าวปุ้นคือเก่าค่ะ กินคนเดียวนะคะพี่น้อง ขออนุญาตกินจังซี่เลยค่ะ เขาบอกว่ามื้อนี้อากาศร้อนมาก แล้วก็ร้อนเอาๆ คือฝนสิตกนะคะพี่น้อง แตง เอาให้เบิ่งค่ะ ช่วงนี้ภาคอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง จะไปบุญเดือน 6 บุญบั้งไฟ ทั้งเล่นทั้งม่วนนะคะ เผ็ดอยู่พี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ ทั้งภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะพี่น้อง ยังมีความรู้สึกว่าแตงแบบนี้แซ่บกว่าแตงกวานะคะ ตำบักแตง กินกับบักแตงค่ะพี่น้อง อร่อย ไปกินน้ำมาค่ะพี่น้อง เผ็ด ขนลุก รู้สึกว่าเวลากินน้ำแล้วมันจางๆ ปากจั่งใดบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง เหมือนเรากินสับปะรดอะค่ะ รสชาติจั่งซั้นเลยค่ะ มื้อใดถ้าได้ไปตลาดสดนะคะพี่น้อง ก็สิมีผักพื้นบ้านจั่งซี้อยู่ แต่ว่าถ้าไปในห้างในหยังบ่ค่อยมีค่ะ พี่น้องที่เขามาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ว่าแต่ สิว่าแต่พาไปกินตำบักหุ่ง กินข้าวปุ้นนะคะพี่น้อง คือหนูถนัดจั่งซี้นะคะพี่น้อง มื้อ 2-3 วันก่อน มื้อวันที่ 18 นะคะ พากินก้อยเนื้ออยู่ บ่แม่นว่าบ่กินเด้อค่ะพี่น้อง ลาบก้อยซอยแซ่กินอยู่ แต่ว่ามันไปซื้อยาก ไปลำบาก เจ้านายก็มีแต่จักรยานแกนหล่อนไว้ให้ อยากกินหยังก็ลำบากค่ะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเก็บเงินได้ อยู่ไกลตลาด อยู่ไกลห้างร้าน เงินออกบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าสั่งออนไลน์บัดนี้ กล่องท่วมบ้านอยู่ กล่องสั่งของอะค่ะ แบบว่าเฮาอยากกินหยัง สิย่างไปซื้อเลยมันบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง ขนาดร้านขายของชำเนี่ย ก็ยัง 3 กิโล ปั่นจนหน้าแลหน้าดำออกไปค่ะพี่น้อง ปั่นท่อลมกลับมาอีก โตคนก็แฮงเบาๆ อยู่ค่ะ จักรยานก็แกนหล่อน อันที่ปั่นข้างหนึ่งก็หลุด ไปเลือกตั้งงวดว่าหั้นเนี่ย ฟ้าว ฟ้าวสิไปเลือกตั้ง ฟ้าวสิกลับมาเฮ็ดกับข้าว จักรยานที่ปั่นบันไดมันนะคะ หลุดไปข้างหนึ่ง บัดทีนี้สิปั่นไปข้างนอก มันก็หลุดปุดหลุดปุดนะคะ <laughs> ชีวิต เดี๋ยวถึงรางวัลที่ 1 ก็จะรวยนะคะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาบอกว่าทนลำบากเพื่อสบายเมื่อบั้นปลายชีวิตนะคะ ทนเพื่อลูกเพื่อเต้าค่ะพี่น้อง เพื่อพ่อเพื่อแม่ ส่งลูกส่งเต้าเรียนให้มันจบ สิได้บ่ต้องมาลำบากคือเฮา เห็นสีสันบ่คะพี่น้อง แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง ทั่วทุกคนเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้า อาจจะเป็นเมนูอาหารนี่แหละ หรือจะเป็นอีหยังคอยเบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้หนูบ่ได้ไปตลาดจักเทื่ออยู่ เดี๋ยวไปแล้วก็สิได้เมนูต่างๆ มาบ้างนะคะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดอีหยังให้กินค่ะ สวัสดีค่ะ